ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป เปิดกล้องส่องพระใหม่นะฮะเปิดกล้องส่องพระใหม่ให้ชมขุนแผนนะฮะ ขุนแผนชุดนี้เป็นการสร้างในวาระฉลองโบสถ์นะวัดบ้านเมย จังหวัดกาฬสินธุ์โดยการจัดสร้างของหลวงปู่คำจันทร์ปัญญาโพนะฮะวัดบ้านเมยจังหวัดกาฬสินธุ์หรือหลวงปู่ฟอร์จูเนอร์อุ้ย ขอขออภัยครับผม ซึ่งการจัดสร้างขุนแผนชุดนี้นี่ จะมีมวลสารเด็ดๆมากมายหลายชนิดหลายอย่าง ซึ่งการสังเกตดูเราสังเกตดูนะฮะเป็นเนื้อหามวลสาร แต่ละอย่างนะครับโอ้โหสวยสวยงามครับผม นี่เพิ่งปลุกเสกมาเสร็จเมื่อจากวันที่หกเจ็ดแปดนะเอ้ยห้าหกเจ็ดขออภัยครับห้าหกเจ็ดนะครับผม ซึ่งอักขระยันต์อะไรต่างๆในความห้าหกเจ็ดเนี่ยยังดูเก่าขนาดนี้นี่นี่ยังไม่ถึงปี <laughs> ยังไม่ถึงเดือนนะครับผม อ่า พระยังไม่ถึงเดือนแต่มวลสารนี่จัดจ้านมากนะ รูปพิมพ์คมนะฮะรูปพิมพ์ถือว่าคมชัดใช้ได้นะครับผม อ่า เป็นการเป็นการสร้างนะเป็นการสร้างที่ ในวาระฉลองโบสถ์นะชุดนี้เป็นพระวาระฉลองโบสถ์ของวัดบ้านเมยนะครับผม ก็มีเพื่อหาปัจจัยไปร่วมกันฉลองร่วมบุญนะบุญใหญ่แห่งปีนะฮะ ปลุกเสกดังขลังดีพิธีดีนะครับผมหลวงปู่คำจันทร์วัดบ้านเมยมีโอกาสนะครับผ่านไปกาฬสินธุ์นะครับผมครับไป ขอบูชาหรืออยากจะติดต่อบูชาก็ ทักกันไปที่ ที่วัดบ้านเมยได้นะครับนะหรือว่า ติดต่อผ่านมาได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดต่อผ่านไปให้ทางวัดอีกทีหนึ่งนะได้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีโอกาสนะครับเข้ามาชม พระขุนแผนนะครับพระขุนแผนรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะสร้างในวาระฉลองโบสถ์นะครับของหลวงปู่คำจันทร์วัดบ้านเมย นะครับผมตำบลดงลิงนะอำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพระขุนแผนชุดนี้ มีโอกาสร่วมบุญผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าไปบูชาไปกราบไปไหว้กันได้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมครับสวัสดีนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ